ตอนนี้เราได้พระสันตะปาองค์ใหม่แล้วนะครับนะท่านเลือกใช้ชื่อว่าพระสันตะปาเลโอที่ 14 นะครับ เดิมท่านเป็นพระคาร์ดินัล จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะซึ่งเรื่องนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะฮะเพราะว่าไม่เคยมีพระสันตะปามาจากประเทศสหรัฐอเมริกามาก่อนในตลอดประวัติศาสตร์นะครับว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเพิ่งตั้งแค่200กว่าปีมาเองนะฮะและที่เรื่องที่น่าสนใจเรื่องนึงคือท่านมาจากคณะออกัสตินนะครับนะซึ่งคณะนี้เป็นคณะที่เราอาจจะไม่รู้จักส่วนใหญ่เรารู้จักพวกโดมินิกันนะฟรานซิสกันหรือแม้กระทั่งพระสันตะปาฟรานซิสองค์ก่อนนะฮะก็มาจากคณะเยซูอิตนะคณะออกัสตินเนี่ยก็เน้นเรื่องของการอยู่ร่วมกันด้วยความรักนะครับนะแล้วก็เน้นเรื่องของความจริงและปัญญาเน้นเรื่องการรับใช้สังคมท่านเป็นถือว่าเป็นพระสันตะปาที่อยู่สายกลางนะฮะอยู่ทั้งสายอนุรักษ์นิยมแล้วก็อยู่ทั้งสายเสรีนิยมได้ด้วยนะครับนะถ้าเรามองเรื่องพระสันตะปาฟรานซิสองค์ก่อนสายไหนท่านอยู่สายเสรีนิยมนะครับนะสายปฏิรูปนะแต่ถ้าพระสันตะปาเบเนดิกต์องค์ก่อนหน้านั้นก็ท่านอยู่สายอนุรักษ์นิยมฉะนั้นผมก็มองว่านี่น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในหลาย ๆ อย่างที่พระเจ้าจะทรงใช้ ทาง ศาสนจักรโรมันคาทอลิกในงานของพระองค์นะครับนะแล้วผมก็มองว่าอย่าเพิ่งไปมีคติกับท่านในฐานะที่ท่านเป็นคนอเมริกันเพราะจริงๆแล้วงานรับใช้ของท่านนะอยู่ในประเทศอเมริกาใต้ซะส่วนใหญ่นะ และนั้นเราก็มีความหวังนะฮะกับพระสันตะปาพระองค์นี้เราจะอธิษฐานเผื่อท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ